ดวงประจำเดือนธันวาคมของชาวราศีพฤษภในเรื่องของการเงิน ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันขาดเพราะมีโอกาสที่จะไม่ได้คืนแน่นอนรวมถึงค่าใช้จ่ายก็ต้องระมัดระวังพอสมควรเดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดที่อาจจะทำให้มีเหตุที่จะต้องให้เสียเงินเสียทองก็อาจเป็นไปได้ ฉะนั้นในช่วงนี้ควรจะสงบเสงี่ยมหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกับผู้อื่นให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ในเดือนนี้อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการเงินของคุณอยู่บ้างขอให้คุณมองถึงผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอันดับแรกก็จะสามารถช่วย support ในเรื่องของการเงินได้พอสมควร ชาวราศีพฤษภการงานในเดือนนี้ สำหรับคนบางคนที่ตกงานที่ผ่านมาหรือ มีการเปลี่ยนแปลงย้ายโยกงานที่คุณอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจนัก ในช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือหาแนวทางในการทำงานที่ดีขึ้น แต่ขอให้คุณอย่าออกตัวแรงหรือออกตัวเป็นจุดเด่นมากจนเกินไปนักเพราะจะทำให้คนอื่นหมั่นไส้ได้ การงานของคุณในช่วงนี้หากเป็นไปได้คุณควรจะทำเป็นงานเบื้องหลังมากกว่าแสดงตัวตนออกมาเพราะงานเบื้องหลังของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีแต่หากคุณออกหน้าเมื่อไหร่ก็ค่อนข้างจะเป็นจุดเด่นเกินไปซึ่งอาจจะทำให้คุณโดนหมั่นไส้ก็อาจเป็นไปได้ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้หากคุณทำงานลับหลังหรือเป็นที่ปรึกษาหรือทำงานอยู่เป็นเบื้องหลังให้กับโปรเจกต์ต่างๆก็จะส่งผลดีกับคุณทำให้คุณไม่ต้องระมัดระวังตัวมากจนเกินไป ในด้านความรักชาวราศีพฤษภมีแนวโน้มที่จะเจอผู้มีอายุห่างกันมากหรือเป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษา ที่จะเข้ามาหาคุณสำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการขัดแย้งกับคู่ของคุณเล็กน้อย พยายามใจเย็นๆอย่ามีปากมีเสียงหรือหาเรื่องทะเลาะกับคนใกล้ตัว